สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์ในเรื่องของการแทรกลายเซ็นนะคะ ใส่เข้าไปในไฟล์ Pdf นะคะ โดยใช้โปรแกรม Adobe Acrobat นะคะ สิ่งที่จะต้องมีก่อนเลยก็คือในเรื่องของไฟล์ต้นฉบับ Pdf นะคะ แล้วก็ลายเซ็นโดยที่ต้องนำลายเซ็นนะคะ จากการถ่ายภาพ แล้วก็บันทึกภาพเป็น JPEG นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะนะคะ พอเราเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็กดไปที่ Sign นะคะ หลังจากนั้นนะคะ Sign ตรงนี้เสร็จแล้วก็กดไปที่ Place Signature Double Click นะคะ มันก็จะมีคำถามว่า How would you like to create your signature นะคะ ก็ใส่เข้าไปเป็น use an image นะคะ แล้วก็ browse ไฟล์ตัวลายเซ็นที่เราเตรียมไว้นะคะเนี่ยนะคะ ก็สามารถแทรก browse ไฟล์เข้ามาได้เลยนะคะรอระบบสักครู่นะคะ แล้วเราก็กด accept นะคะ แล้วก็สามารถที่จะลากไปใส่ได้เลยค่ะนะคะ ก็สามารถที่จะลากไปใส่ได้เลยนะคะก็ปรับขนาดตรงนี้ได้ตามได้ตามความเหมาะสมและความต้องการนะคะหลังจากนั้นค่ะก็ให้เราเซฟนะคะ เซฟก็คือไปที่ไฟล์ปกตินะคะ แล้วก็ save as นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นมันอันนี้ชื่อไฟล์ แล้วก็จะเป็น sign ที่แปลว่าลายเซ็นเป็น ed นะคะ ซึ่งมีการแปลงไฟล์เรียบร้อยแล้ว มันก็จะไปอยู่ในเป็นโฟลเดอร์ต้นฉบับที่เราเตรียมไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็เสร็จขั้นตอนแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ